ในสื่อทุกวันนี้มีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายเต็มไปหมด แล้วเราจะทำอย่างไรดีเมื่อเจอสิ่งเหล่านั้น สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปรีชญา ก๋าติ๊บ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลภูซางบ้านดอนตัน จะมากล่าวถึงทักษะที่จำเป็นสำหรับเด็กและวัยรุ่นในยุคปัจจุบันค่ะ โลกที่พัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่สุดจะก้าวล้ำ มีอะไรที่ใหม่และง่ายสะดวกต่อชีวิตเรามากขึ้นไปอีก ทำให้เราเห็นเรื่องราวของสังคมทั้งด้านดีและด้านร้าย มาเยือนอยู่หน้าบ้านเราแทบทุกวัน เด็กและเยาวชนอย่างเราต้องเตรียมตัว เตรียมใจ และเตรียมพร้อม กล้าเผชิญกับทุกสถานการณ์ให้ได้ ในโรงเรียนโดยทั่วไป ครูมักจะสอนความรู้จากวิชาต่างๆ ตามหนังสือ ซึ่งนั่นคงไม่เพียงพอต่อการเรียนรู้และการดำเนินชีวิตบนโลกอันกว้างใหญ่ สิ่งที่โรงเรียนฝึกฝนให้กับเราตั้งแต่เด็ก คือ ทักษะการอ่าน การพูด และการคำนวณ เป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญที่สุด แต่ในชีวิตเราจะมีทักษะแค่ 3 ด้านนี้คงไม่เพียงพอ เราควรเรียนรู้และมีทักษะต่อไปนี้ติดตัวไว้ คือ 1. ทักษะการใช้ชีวิต เป็นทักษะสำคัญที่เด็กๆควรมี เป็นการฝึกใช้ชีวิตของเราในอนาคตด้วย เพราะเราไม่สามารถอาศัยอยู่กับพ่อแม่ได้ตลอดทั้งชีวิต เราต้องรู้จักช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวันต่างๆ รู้จักการประกอบอาหารที่ง่าย รู้จักการใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย รู้จักการดูแลและทำความสะอาดบ้านอย่างถูกวิธี รู้จักการป้องกันตนเองเมื่อมีคนแปลกหน้ามาที่บ้าน นอกจากนี้ตัวเราเองยังต้องมีทักษะการควบคุมอารมณ์และดูแลจิตใจอีกด้วย เมื่อเราเจอสถานการณ์ที่เราไม่ชอบ หรือมีสิ่งที่กระทบต่อจิตใจของเรา เราต้องมีสติ เมื่อเรามีสติ เราจะรู้ตัวว่าเราควรทำอย่างไรเพื่อสร้างพลังบวกให้กับตัวเรา แล้วเราจะมีชีวิตที่สดใส ยิ้มรับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีความสุข 2. ทักษะการอยู่ร่วมกันในสังคม เพราะมนุษย์มิได้เกิดมาอยู่คนเดียวเพียงลำพัง ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพและรู้เท่าทันสื่อ เป็นสิ่งแรกที่ควรมี และเตรียมวิธีรับมือให้พร้อม หากมีภัยมาถึงตัวเรา เช่น การรู้จักปฏิเสธเมื่อถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์เข้ามาหลอกลวง หรือการแชร์ข้อความที่เป็นเท็จ การบูลลี่ผู้อื่นในโซเชียลมีเดีย ต่อมาคือทักษะการทำงานเป็นกลุ่ม และภาวะผู้นำ เพราะการเรียนรู้ยุคนี้เน้นส่งเสริมให้พวกเราได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ยิ่งทำให้เราได้ทำกิจกรรมกลุ่มกับเพื่อน แบ่งความรับผิดชอบต่อหน้าที่ การเป็นผู้นำ ผู้ตาม ฝึกการตัดสินใจและยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น 3. ทักษะการคิดสร้างสรรค์ หากเราอยากเป็นผู้ประสบความสำเร็จก่อนใคร อยากพัฒนาตนเองให้มีความโดดเด่น ความคิดสร้างสรรค์จะจุดประกายความคิดและชีวิตของเรา จะได้ประสบการณ์ความสำเร็จกว่าคนอื่น ทำให้เราคิดนอกกรอบพร้อมกับทำสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม การเรียนรู้ย่อมไม่มีวันสิ้นสุด โลกก็ยิ่งพัฒนาก้าวหน้าขึ้น เด็กยุคใหม่อย่างเราต้องมีทักษะรอบด้านเพื่อการเอาตัวรอดและอยู่ในสังคมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อย่างปลอดภัยและมีความสุข เด็กยุคใหม่ต้องก้าวทัน ก้าวหน้า และก้าวล้ำไปยิ่งกว่าเดิม ขอบคุณค่ะ